ยังไม่ได้เห็นธุรกิจ แต่ด้วยความที่ผอมลงอะค่ะ เพื่อนๆก็มาทักว่า เฮ้ยเหมียวไปทำอะไรมาทำไมแกผอมลง ด้วยความที่เราก็เป็นคนชอบบอกต่ออยู่แล้วนะคะ ก็บอกเออเนี่ยก็มากินสลิมของที่เนี่ยแหละ เพื่อนก็ตามมาซื้อค่ะ แล้ววันที่สิบห้าก็มีเงินเข้าบัญชีสี่ร้อยบาท ก็งงมากเงินอะไร ก็เลยไปถาม พี่พี่พี่เอสเงินอะไรเข้าบัญชีหนูอะ แกบอกเอ้าไม่รู้เหรอ ว่าแค่ซื้อของที่เนี่ย ชวนเพื่อนแล้วก็ได้เงินน่ะ คือเหมียวก็งงมาก เอ้าแล้วมันได้เงินยังไงอะพี่ พี่นี่ก็เลยบอกว่าอยากรู้ให้เข้ามาศึกษาดู คือเหมียวเนี่ยบอกนะคะว่าเงินน้อยนิดซื้อเหมียวไม่ได้ค่ะ ถ้ามันไม่มากพอ เหมียวเลยตัดสินใจนะคะ ไปฟังห้อง เอฟ วัน เหมือนที่ทุกท่านได้เคยฟังอยู่ชั้นสิบเอ็ดนะคะ พอเข้าไปฟังนะคะ เหมียวตอบคำถามตัวเองได้เลยค่ะ เนี่ยแหละ คือสิ่งที่เหมียวรอคอยมาทั้งชีวิต Unilever นี่แหละ ที่มันจะเติมเต็มชีวิตเหมียว และเป็นแก้ปัญหาที่เหมียวพยายามถามตัวเองตลอดเวลา หาคำตอบเป็นตลอดเวลา เหมียวเจอแล้วค่ะ เหมียวไม่รีรอค่ะ ตัดสินใจลงศึกษาแล้วก็ลงมือทำอย่างเต็มที่นะคะ แล้วทำให้เหมียวเนี่ยสามารถขยายทีมงานไปที่ต่างประเทศที่มาเลเซียด้วยนะคะ เหมียวใช้เวลาแค่หนึ่งปีกว่าๆในการศึกษาธุรกิจนี้และลงมือทำอย่างเต็มที่นะคะ เหมียวได้รับรายได้จากธุรกิจเนี้ยแซงงานประจำที่ทำมาถึง ยี่สิบ ปีถึง สอง เท่าค่ะ แน่นอนค่ะ ได้รายได้จากที่เนี่ยมากกว่าจากงานประจำถึง สอง เท่า ทุกท่านคิดว่าเหมียวตัดสินใจลาออกเลยไหมคะ ไม่ค่ะ เพราะเหมียวคิดว่า Unilever อ่ะมันไม่มั่นคง แต่งานประจำอ่ะมั่นคงสุดๆแล้ว เหมียวตัดสินใจไม่ลาออกค่ะ แล้วก็ทำควบคู่กันไป แต่รู้ไหมคะว่าความมั่นคงมันก็มาถึงกับชีวิตของเหมียว มีวันหนึ่งค่ะ หัวหน้าเรียกเหมียวเข้าไปหาตอนบ่ายโมง แล้วก็บอกกับเหมียวว่า ดีใจด้วยนะ ได้เงินเดือนฟรีๆโดยที่คุณไม่ต้องทำงาน เหมียวถามหัวหน้าว่า เกิดอะไรขึ้นคะ หัวหน้าบอกกับเหมียวว่า บริษัทให้คุณออก เหมียวถามว่าเหมียวทำอะไรผิดถึงให้เหมียวออก เขาบอกว่า คุณไม่ต้องรู้หรอกว่าคุณทำอะไรผิด บริษัทให้คุณออกคุณก็ออกไปเถอะ แล้ววันนี้ไม่ต้องทำงานแล้วนะ เก็บของกลับบ้านได้เลย บริษัทเตรียมเช็คให้คุณเรียบร้อยแล้ว แล้วหัวหน้าก็ถามเหมียวว่า คุณไม่ตกใจเหรอ เหมียวบอกว่าเหมียวไม่ตกใจค่ะ หลังจากที่เหมียวออกจากห้องมานะคะ เพื่อนๆเข้ามาห้อมล้อมเหมียวโอ้โหอย่างกับดาราฮอลลีวูดเลยค่ะ ทุกคน
ยัง
ต่างรุมถามเหมียวนะคะเฮ้ยเป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
ฮะ
เหมียวก็เลยบอกเพื่อนบอกอาจจะพูดเสียงฟินนะคะ
เราไป ทุ่มหนึ่งวันนี้ตอนนี้ไม่อยู่นี่ใส่ยูทูบเบอร์
อ๋อเขาให้กูออกว่ะ เหมียวค่ะแล้วเพื่อนๆก็ถามว่าเอ้าแล้วก็ทำไงอะ เหมียวก็เลยบอกว่าเอ้าแล้วทำไงอะเขาให้ออกก็ต้องออกมันทำอะไรได้อะ
ห้าทุ่ม
รู้ไหมคะว่าการที่เหมียวถูกไล่ออกเนี่ย
วันนี้วันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะไปหรือเปล่า
เพื่อนๆทุกคนเนี่ย ซึมแล้วก็เศร้า
พรุ่งนี้ก็ไป
แล้วก็ตกใจมากๆแต่ที่เศร้านี่ไม่ได้เศร้าเพราะเหมียวถูกไล่ออกนะคะ
ไปห้าทุ่ม
แต่ทุกคนเศร้าเพราะว่า เขากลับมองย้อนไปที่ตัวเองอะค่ะว่า
ถ้าวันนี้ไม่ทำก็พรุ่งนี้อาจจะไปได้
เฮ้ย ไอเหมียวมันทำงานที่นี่มาเก้าปีอะ รู้งานในบริษัทเยอะกว่าใครอะจับงานสำคัญของบริษัทหลักเป็นสิบสิบล้านอะ มันยังถูกไล่ออกกระทันหันอะ แล้วกูอะ
ถ้าวันนี้ก็จะไม่ไป
เมื่อไหร่ถึงตากู
ดูโทรหาอีกทีนึง
คือจะบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยต่างเศร้ากันหมด แต่เหมียวเนี่ยกลับเก็บของอย่างสบายใจยิ้มร่าเลยกูไปแล้ว
เนี่ยอาคาร